อุ๊ยกระดิ่ง
ดีค่ะตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
ดีครับวันนี้ก็พบกับช่อง Mark Mac Book Shop
Mark Mac Book Shop
วันนี้เราจะมารีวิว
ตอนนี้เราก็มารีวิว
ชาบูจากร้าน
ชาบู สิบสาม
สิบสามห้างชาบู
ห้าง ชาบู
อันนี้ซื้อ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแถมฟรี หม้อนี้
เป็นเตานะคะ
เตา
นี่
อืมอ่ะแกะมา
จะมีนี่ตะเกียบ
อืม
แล้วนี้ก็จะเป็นของเสริมนะครับ มีชีสอูด้ง แล้วก็
อันนี้หนึ่งร้อยบาทเพิ่มมาชีสอูด้งแล้วก็เส้น
แล้วก็มีหมู
อ่ะเรียงเลย
นี่อึ๊บ
อันนี้แถมฟรีถ้าเกิดว่าเราโอนเงิน
นี่
ก่อนตอนจัดส่ง
นี่ อันนี้ อันนี้มาเป็นแพ็คนะครับแบบเดียวกัน
อืม อ่ะสมมติแกะ
แล้วนี่ก็จะเป็นเห็ดนะครับ
อืม
สองอัน
อืม
แล้วก็จะมีนี่ผัก เซตผัก เซตผักสองเซต
อืม
แล้วก็จะมีน้ำจิ้ม นี่
อืม
สองเซต
ในนี้ก็จะมีน้ำจิ้มสุกี้กับน้ำจิ้มชาบูพริกกระเทียมมะนาว
นะครับ นี่มีแค่นี้
อ่ะไหนเรามาแกะดูว่าเราได้ทั้งหมดกี่ถาดหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม
สอง
สาม
วางเลยสาม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
อืม
เก้า สิบ
อืม
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ถาด
เราได้ทั้งหมดสิบสี่ถาดนะคะ นี่นะ
หนูว่าวางเอียงดีกว่า
โอ้เต็มไปหมดเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบหมูกุ้งปลาปลาหมึกอะไรงี้ก็จะมีเพิ่มมาได้อ้าวเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูเตากันอ่ะตอนนี้เราจะมารีวิวเตากัน
เตาก่อน
อันนี้แถมให้ฟรีนะคะสำหรับชุดนี้นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
โอ้โห เดี๋ยว
กรรไกรอยู่ไหนเอ่ย
กรรไกร
มือระวังมือ อันนี้ก็จะเป็นหม้อสุกี้สามารถต้มน้ำซุปได้
นี่นะ อันนี้ก็จะ
หม้อนี้รับประกัน สาม ปีนะคะ จาก Smart Home ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนย่างนะ แล้วก็จะมีรูให้ไขมันเนี่ยลงไปข้างล่างได้ด้วย
แล้วก็มีรูควัน
โอเคนะคะ ส่วนน้ำซุปนะ จะมีน้ำซุปอยู่ด้วยกัน ห้า แบบ แต่ว่าอันนี้แม่เลือกมาเป็นแบบน้ำอะไรนะ
น้ำน้ำ
น้ำด
ชาบูน้ำดำนะคะ
ดำ
ไหนขอถุงหน่อย กลางโอเคถ้าใครสนใจก็ทักไปได้ที่เบอร์โทรนี้ตริง เฟซบุ๊ก นี้นะคะ จัดส่งฟรี
ำเออ
อุ๊ยกระดิ่ง